อืมอืมอืมนี่ใสสวย ต่อยังกับปลาเล็กเลย ไปครับ อู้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  อู้นี่โดดเป็นไง ปลาตาเหลือกครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยโดดเข้าป่าออกมา ออกมาออกมา ออกมานี่ต้องโดนสักที ออกมา นี่ตาเหลือกครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาไม่ขึ้นเลย อึ๊บ นี่ตัวเบ้อเร่อเลย ฮิฮู อึ๊บอึ๊บเบ็ดตก อุ้ยมาแล้วครับ ตัวเบ้อเร่อเลยอันนี้ปลานิลครับสวยๆนี่ ตัวแรกครับเหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาหมอเทศข้างทางครับหมายเดิมครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับวันนี้เหยื่อเหมือนเดิมครับกุ้งทะเลสดหั่นชิ้นครับ รอชมผลงานครับว่าจะหมานไหมครับไปครับ อืมมาแล้วครับตัวแรกปลาหมอเทศ ไม่โดน อึ๊บ อืมอืมอืมนี่ใสสวย ต่อยังกับปลาเล็กเลย หนึ่งตัวครับ หมดเทศ ฟ้าครึ้มมาอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้ว มากินดีๆฝนชอบจะตกเลยนะครับ เอาลุยต่อ ไปครับ อู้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  อู้นี่โดดเป็นไง ปลาตาเหลือกครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยโดดเข้าป่าออกมา ออกมาออกมา ออกมานี่ต้องโดนสักที ออกมา นี่ตาเหลือกครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาไม่ขึ้นเลย อึ๊บ นี่ตัวเบลเลอร์เลย ฮิว อึ๊บอึ๊บเบ็ดตกเอาหลุดข้างบนพอดี มาอีกหนึ่งตัวครับนี่ โดนจนได้ครับ ปลาตาเหลือกครับ เป็นปลาน้ำก่อยนะ นี่ โคตรใหญ่คุ้มเลยตัวเดียว เอาไว้ทำไอ้ครับลาบอะโคตรอร่อยเลย นี่ โดนจนได้ครับ อืมอืมใช้ได้ครับตัวนี้หนึ่งตัว อืมเกี่ยวท้องครับตัวเล็กปล่อยครับ ทุนวิ่งเลย อืม อืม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 ใช้ดีนี่ไง ตัวผู้ครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนเดี๋ยว ตก อู้ตอดยิกยิกนึกว่าตัวเล็กครับ ตอดแบบเหมือนตัวเล็กเลย ใช้ได้ครับตัวนี้มอเทศตัวผู้ครับ โดนนี่โอ้โหนี่เกี่ยวคางขึ้นมาเลยครับไซส์ดีด้วยนะหมอเทศ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวหลุด นี่ น่ารักด้วยตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวลุ้นต่อ อืมมาอีกหนึ่งตัวครับ หมอเทศครับ กินเลยอ่ะ อืม อุ้ยหนึ่งตัวใช้ได้ครับหมอเทศ มาครับเปลี่ยนตัวเบ็ดแล้ว อืม ใส่ใหญ่ขึ้นหน่อยครับ เผื่อเจอตัวใหญ่ ที่ตัวใหญ่หลุดหลายตัวเสียดาย นี่ไงนี่ไงเจอ สวยครับหมอเทศ นี่เบ็ดเบอร์ใหญ่ขึ้นครับเป็นจีนุเบอร์หนึ่งครับ สวยครับ แกะปลานะครับ นี่ไงโอ้โห เบลเลอร์เลย หลุด เสียดาย อู้ใหญ่ น้ำวูบเลยครับ เนี่ยพอเจอแล้วหลุดอะตัวใหญ่ เสียดาย เอานี่ไงตัวแหมไซส์นี่วัดโดนวัดโดน ที่ตัวใหญ่วัดไม่โดนเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเบ็ดก่อนครับ อืม นี่ไง มาอีกหนึ่งตัวครับ หมอเทศ น้ำไม่ลึกนะตรงนี้ ถ้าในในลึกครับมันเข้าไม่ถึง เอาต่อ กินเลยเหรอ นี่ไงใสสวยหนึ่งตัวครับหมอเทศ เหมาะเลยครับ เดี๋ยวต้องเจอตัวใหญ่ๆมั่งครับ นี่ วิ่งแล้ววิ่งแล้วหมอเทศหนึ่งตัวครับ นี่โอ้หลุดตัวเล็กครับ วิ่งครับวิ่งรุ่นวิ่งแล้ว อุ้ยตัวนี้ไซส์สวยครับ นี่อย่างเงี้ยได้ทั้งวันครับ วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งนี่ไงหมอเทศหนึ่งตัวครับ อืมปลาอะไรไม่รู้ครับกินทุ่นจมเลย ลองใหม่ ทุ่นวิ่ง นี่โอ้โหหลุดปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้โหทุ่นค่อยๆไปครับ นี่ไง ใช้ได้ครับตัวนี้ อีกหนึ่งตัว ไปแล้วทุ่น นี่นี่โอ้โห หลุดครับน่าจะตัวใหญ่ วิ่งกระจายเลย หลุด โอ้วิ่งเลยวิ่งเลย นี่ หมอเทคหนึ่งตัว ใส่เก็บได้เลยครับ นี่ออกกลายเป็นปลานิลแล้วเนี่ย เกินเลย นี่ กินนิ่มๆครับใช้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ หมอเทศครับ อุ้ยอุ้ยใสสวยครับตัวนี้หมอเทศอีกหนึ่งตัว นี่ ใช้ดีเลยครับ นี่โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่หมอเทศครับ ดำปิดเลยตัวนี้ตัวผู้ ลงไปกินเลยครับนี่ใสสวย ไปแล้ว อืม ตัวเล็กครับนี่ ลงไปก็กินเลยตัวมันเล็กครับปล่อย โฉบแล้วนี่นี่ตัวนี้พอเก็บได้ครับลงไปกินเลยเห็นเลยครับเพิ่งมาโฉบ นี่มาอีกหนึ่งตัว กินดีมาก สงสัยวันนี้จะหิว ปล่อย คัดไซส์เอาครับคัดตัว ลงมากินเลยตัวเล็กกินไวมากครับตัวเล็กมันเยอะกว่าตัวใหญ่ หนึ่งตัวครับ นี่ กินต่อเนื่องครับ เล็กๆก็ปล่อยไป เล็กจิ๋ว นี่ตัวนี้ใช้ได้ครับ อีกหนึ่งตัวครับปลาหมอเทศ นี่หนึ่งตัวหมอเทศครับ นี่ลงไปกินเลยใช้ได้ครับตัวนี้ หมอเทศอีกหนึ่งตัวครับ อืมตัวเล็กครับ เล็กจิ๋วเลย ไหวครับ หาตัวใหญ่ นี่ หมอเทศหนึ่งตัวครับ นี่ทอดกิน นี่อีไซส์สวยครับอีกหนึ่งตัว นี่ หมอเทศตัวเมียครับ ทรงแบบปลานิลเลยไหม ไซส์สวยครับ อืมอีกหนึ่งตัวครับหมอเทศครับ ตัวเล็กก็ปล่อยไปครับให้มันโตก่อน มีใช้เหยื่อกุ้งนะครับ กุ้งทะเล ตัวใหญ่อยู่นี่ นี่ไงหมอเทศหนึ่งตัวครับ นี่ ลงมากินเลยครับ อุ้ยมาแล้วครับ ตัวเบ้อเร่อเลยอันนี้ปลานิลครับสวยๆนี่ ตัวแรกครับ ครับมาดูผลงานวันนี้ครับตกปลาหมอเทศข้างทางครับหมายเดิม นี่ ยังหนักเต็มกระติกครับ มาเลย ฝนตกด้วยนะ ตอนฝนตกก็ไม่ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับแต่กล้องเปียก ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ